สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะ หลายๆบ้านค่ะ ก็คงจะพาลูกๆนะคะ ไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำ ทีนี้พูดถึงการเล่นน้ำหรือการว่ายน้ำนะคะ ในส่วนตัวของแม่โก้แล้วนะคะ คิดว่าการว่ายน้ำนะคะ มีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญสำหรับลูกมากเลยนะคะ โดยเฉพาะลูกๆที่เป็นเด็กพิเศษแล้ว เรื่องการว่ายน้ำแล้วบอกเลยว่ามีความยากมากเลยค่ะ เพราะการว่ายน้ำต้องใช้ทักษะเยอะมาก แม่โก้จึงค่ะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์นะคะ หรือแบ่งปันในเรื่องของการพาลูกว่ายน้ำนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ตอนที่น้องมิกกี้เล็กๆ ประมาณ 2-3 ขวบ แม่โก้ก็ได้มีการไปสอบถามคุณครูนะคะ หลายที่เลยนะคะ ว่าสามารถนะคะ น้องมีความสามารถที่จะเรียนว่ายน้ำได้ไหมนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการรับฟังคำสั่งของลูกตอนนั้นก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควร มิกกี้จึงไม่สามารถที่จะเรียนว่ายน้ำนะคะ ร่วมกับเพื่อนหรือเรียนกับคุณครูได้ในระดับที่เด็กปกติเขาเรียนกันทั่วไปนะคะ ทีนี้โดยส่วนตัวแล้วแม่โก้ก็ว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว ก็มีการสอนพื้นฐานลูกบ้างนะคะ ในเรื่องของการดำน้ำ แต่ในเรื่องของท่าทางความสวยงามตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ให้ลูกไป เพราะว่าบอกตรงๆเลยค่ะว่ายากนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของการดำน้ำนะคะ หรือเรื่องของการว่ายน้ำเนี่ย ใจเย็นๆนิดนึงนะคะสำหรับลูก ทีนี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแม่โก้ก็พามิกกี้ไปเล่นน้ำเหมือนเดิมนะคะ ขอโทษนะคะ ตอนนี้แม่โก้ขอบอกนิดนึงว่าน้องมิกกี้เนี่ย6ขวบแล้วนะคะ ก็ทางโรงเรียนก็ได้มีการสอนบ้างตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล แต่ก็คือสอนพอ ให้ลูกได้เรียนนะคะ ได้เรียนตามหลักสูตรการว่ายน้ำของทางโรงเรียน ทีนี้ในช่วงโควิดเนี่ย ก็การว่ายน้ำก็ห่างหายไป ขณะที่แม่โก้พาน้องมิกกี้ไปที่สระว่ายน้ำเนี่ย ก็ไปเจอคุณครูท่านหนึ่งนะคะ เป็นคุณครูที่สอนว่ายน้ำนะคะ แม่โก้ก็ได้มีการถามคุณครูว่าคุณครูคะ ไม่ทราบว่าคุณครูรับเด็กพิเศษหรือว่าเด็กกลุ่มของน้องมิกกี้ไหม ก็เล่าให้คุณครูฟังค่ะว่าน้องมิกกี้การรับฟังคำสั่งไม่เหมือนเด็กปกติทั่วไป คุณครูก็บอกว่า งั้นเบื้องต้นนะคะ ขอให้น้องลงสระกับครูก่อนนะคะ เพื่อสร้างความคุ้นเคยนะคะว่าน้องสามารถเรียนได้ไหม แต่คุณครูขอบอกก่อนนะคะว่าสำหรับเด็กพิเศษแล้วนะคะ ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้เรียนเดี่ยวนะคะ เพราะว่าอะไร ข้อที่1คือว่าทักษะสังคมนะคะ น้องจะไม่ได้นะคะ ทีนี้แม่โก้ก็โอเคค่ะ ก็ เห็นด้วยกับคุณครูนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการว่ายน้ำเนี่ยนะคะ อันดับแรกเนี่ย ลูกเราจะต้อง คือก่อนหน้านี้เวลาเราสอนอะไรลูกก็ตามเราใช้หลักการจีบลูกให้ติดให้ลูกคุ้นเคยกับเราสนิทสนมกับเราเขาจะเชื่อฟังเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟังการพูดนะคะ เรื่องว่ายน้ำก็ไม่แตกต่างกันค่ะนะคะก็ต้องให้ลูกคุ้นเคยกับคุณครูนะคะทีนี้ คุ้นเคยยังไงคุณครูก็มีการคุยกับมิกกี้ยังไม่ได้สอนไม่ได้เลยคุยกันแล้วก็เล่นน้ำในแอเรียลักษณะใกล้ๆกันก็ใช้ในลักษณะของเทคนิคของคุณครูไปนะคะทีนี้ค่ะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะที่แม่โก้อยากจะแชร์ตรงนี้เลย คุณพ่อคุณแม่นะคะวงเล็บเด็กปกตินะคะที่พาลูกไปว่ายน้ำเนี่ยพอพาลูกลงสระกับคุณครูปุ๊บคุณพ่อคุณแม่ก็บางทีก็ไปตลาดมั่งไปซื้อของมั่งให้ลูกอยู่ในสระนะคะตรงนี้นะคะก็แล้วแต่นะคะความสะดวกนะคะของคุณพ่อคุณแม่แต่สำหรับแม่โก้แล้วนะคะในเรื่องของการเรียนว่ายน้ำของลูกนะคะสิ่งที่แม่โก้พลาดไม่ได้เลยและอยากแนะนำก็คือว่าขณะที่คุณครูสอนลูกหรือลูกอยู่ในสระนะคะ เรานั่งดูลูกเลยค่ะการนั่งดูกับการจับผิดแตกต่างกันนะคะ มุมมองที่เราเห็นบางมุมคุณครูจะไม่เห็นแล้วเราจะได้อะไรเยอะสิ่งที่แม่โก้ได้อะไรก็คือ1แม่โก้ confirm เลยว่าลูกสามารถเรียนว่ายน้ำกับคุณครูท่านนี้ได้ confirm ได้ยังไงก็คือขณะที่คุณครูเขาสอนเด็กคนอื่นหรือคุณครูทำกิจกรรมอื่นนะคะแม่โก้จะสังเกตนะคะ เห็นน้องมิกกี้ค่ะวนอยู่กับตัวครูล่ะค่ะนะคะแต่ไม่ได้สนใจครูนะคะจะอ้อมหน้าอ้อมหลังคือวนเหมือนลูกเรามีความรู้สึกว่า คุณครูช่วยลูกได้ลูกอยู่กับคุณครูท่านนี้แล้วลูกปลอดภัยและที่สำคัญนะคะลูกเราคิดบวกกับคุณครูแล้วค่ะเพราะถ้าเด็กไม่ชอบนะคะจะไม่เข้าใกล้ครูแน่นอนนะคะมิกกี้ก็ทำเป็นตีขาดำผุดดำว่ายแต่อยู่ข้างหน้าคุณครูบ้างข้างหลังคุณครูบ้างใกล้ๆคุณครูบ้างเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งนะคะคุณพ่อก็ลงไปในสระด้วยนะคะแต่มิกกี้ก็ยังจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณครูนะคะทีนี้ ตรงนี้นะคะสิ่งที่แม่โก้นั่งดูลูกและสังเกตลูกนะคะต่อไป อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ให้คุณพ่อลงไปในสระด้วย ทำไมคะคำตอบก็คือว่าที่ให้คุณพ่อลงไปในสระด้วยไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจคุณครูนะคะข้อที่1ค่ะอย่าลืมว่าลูกเรานะคะเรียนว่ายน้ำรวมกับเด็กคนอื่นไม่ว่าจะเป็น3คน4คน5คนก็แล้วแต่ ขณะที่คุณครูสอนมิกกี้นะคะคือครูจะสลับกันสอนเดี่ยวทีละคนนะคะระหว่างที่คุณครูสอนเนี่ยเด็กที่เหลือก็จะเล่นน้ำอยู่ข้างๆใช่ไหมคะทีนี้แม่โคสังเกตว่าตอนที่คุณครูสอนมิกกี้นะคะคุณครูมีความรู้สึกว่ากังวลค่ะกังวลนิดนึงนะคะที่จะชำเลืองเด็กคนอื่นเนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่บางท่านนะคะของลูกเนี่ยไม่อยู่นะคะครูก็มีความรู้สึกว่า สอนแบบลังเลละล้าละลังนะคะทีนี้แม่โก้ก็บอกว่าคุณครูคะ คุณครูไม่ต้องลังเลนะคะ หรือว่าแม่โก้มองคุณครูแล้วคุณครูเหมือนมีความรู้สึกกังวลและเป็นห่วงเด็กคนอื่น เพราะฉะนั้นค่ะ เดี๋ยวมีคุณพ่อคอยดูแลนะคะ หรือกันเด็กนะคะ ไม่ให้ออกในโซนที่เป็นน้ำลึกนะคะ เนื่องจากสระว่ายน้ำจะมีโซนระดับน้ำนะคะ จากตื้นไปลึกนะคะ รู้สึกว่าคุณครูจะกังวลเรื่องนี้ โอ้พอแม่โก้บอกคุณครูแค่นั้นแหละค่ะ คุณครูก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ พอถึงคิวสอนมิกกี้ก็สอนไปเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณครูสอนเด็กท่านอื่นอยู่นะคะ ไอสอนเด็กคนอื่นอยู่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณพ่อไม่อยู่ในสระหรือคุณแม่ไม่อยู่ในแอเรียนั้น ครูก็ต้องกังวลอีกค่ะ กังวลที่จะต้องเป็นห่วงมิกกี้ เนื่องจากว่ามิกกี้ การรับฟังคำสั่งนะคะ หรือความรู้เรื่องราวนะคะ เรื่องอันตรายไม่เหมือนเด็กปกติทั่วไป ครูก็ต้องมากังวลกับมิกกี้อีก เห็นไหมคะ ตรงนี้แหละค่ะสำคัญเลยนะคะ เวลาเราพาลูกลงสระนะคะ เราควรจะอยู่กับลูกแล้วคอยสังเกตนะคะ แล้วเราจะรู้เลยว่า ลูกเรานะคะ จะมีความบกพร่องด้านใด หรือชอบด้านใด แล้วเรื่องชอบด้านใดก็ดูด้วยนะคะ หมายความว่าชอบด้านใดนี่ คือบางวันถ้าเราพาลูกมาที่สระว่ายน้ำแล้วคุณครูไม่ได้มานะคะ แต่เราสังเกตลูกแล้วว่าตอนที่ลูกเราอยู่กับครูเนี่ย ลูกเราชอบเรื่องอะไรนะคะ ตรงนั้นครั้งต่อไปเราก็สามารถเสริมกิจกรรมตรงนั้นให้ลูกได้นะคะ คือเวลาพาลูกมาลงสระทุกครั้ง เราต้องสร้างความคิดบวกให้ลูกนะคะ ให้ลูกมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกนะคะ เพราะอย่าลืมค่ะว่าถ้าเกิดว่าลูกจมน้ำสำลักน้ำหรือเกิดอะไรขึ้นที่เกี่ยวกับน้ำแล้วลูกเกิดความไม่ชอบขึ้นมาแล้ว เกิดแรงต้านขึ้นมาทันที แล้วการเรียนว่ายน้ำของลูกจะไม่สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะแม่โก้คิดว่าสำคัญค่ะ โดยเฉพาะเรื่องว่ายน้ำนะคะสำคัญสำหรับลูกจริงๆค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ